ชกวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
เจอกับทาเครุเชกาวะ
ครับผม
เขาเป็นคิกบ็อกซิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เราไปชกกติกาไหนครับ เอาไม้ดังๆหน่อยไม้รถถังดังๆนิดนึง ไม้ไม้ขอขอไม้ครับ อ่าอ่าไม่ไม่ดังอยู่แล้วดังอยู่แล้วนะครับเอาไม้ตัวอื่นครับ ดูเขาตัดแข้งตัดขาเองน่าดูเลยนะอ่า
ใช่
ครับผม
ครับ
ชกกติกาไหนครับน้อง
ชกกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ
คิกบ็อกซิ่งเลย
ครับผม
รถถังเคยชกกติกาคิกบ็อกซิ่งมากี่ครั้ง
ก็ ประมาณห้าครั้งครับ
ประมาณห้าครั้งกับทาเครุคือครั้งที่หก
ครับผมใช่ครับ
มั่นใจขนาดไหนครับ
ก็เพื่อแฟนมวยชาวไทยครับ ก็เต็มร้อยครับ
ครับผมพิกัดน้ำหนัก
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าปอนด์ทำได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ดราม่า
ครับผม
รถถังมั่นใจว่าทำได้แน่นอนนะครับ
แล้วพี่ชก
วันที่ อะทำอะไรยังยังยังใจเย็นอย่าเพิ่งแกล้งดิเออวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามนะครับทางช่องเจ็ด เอช ดี กดสามสิบห้านะครับ ปีเตอร์เดนแมนเคยปฏิเสธเงินห้าสิบล้านหรือว่ามากกว่านั้น ประมาณห้าสิบล้านเขาจ้างไปเป็นดารงดาราที่สาธารณรัฐประชาชนจีนแต่เราปฏิเสธไปเพราะว่า ไม่มีค่าแท็กซี่
ไม่มีค่าแท็กซี่ไปสนามบินครับ
ไอ้นั้นมันคำตอบง่ายไปหน่อย
รักมวยไทยครับผมอยากจะอยู่กับมวยไทยแล้วก็สอนเด็กๆที่ค่ายครับ
ครับผม ครับผมแล้วก็มีน้องมิสเตอร์ไฟมาด้วยนะ
ครับผม
นี่นี่ครับก็ถือว่าเป็นเป็นแบบคนที่ส่งเสริมนะครับแล้วก็ น่าชื่นชมนะครับสำหรับน้องๆทั้งสองคนปีเตอร์ครับไอ้เรื่องของการต่อยท้องเนี่ยกายนี้ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเป็นอัตลักษณ์ของเราละ
ครับ
มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงหรือว่าวันใดวันหนึ่งเรามีคนมาทุบแล้วเรารู้สึกว่าเราทนได้หรืออะไรยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อย
คือจริงๆผมซ้อมมาอยู่แล้วแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปทำในสาธารณะเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นของศักดิ์สิทธิ์อะเราทำแค่ตอนที่เราซ้อม
อ่า ครับ เออ
แต่ว่ามิสเตอร์ไฟท์เนี่ยเขารู้ว่าผมไม่ได้เป็นคนเล่นคอนเทนต์
ครับ
แต่ผมอะชอบช่วยหมาแมวจรจัดเขาเลยหลอกล่อผม
อ่าหมาหันไปทางอื่นได้ไหมครับหมาหันไปทางอื่น
เขารู้ว่าผมชอบช่วยหมาแมวจรจัดครับเขาก็เลยหลอกล่อผมว่าเนี่ยถ้าผมยอมถ่ายคลิปคลิปกับเขาเนี่ย
เอาหมาแมวจรจัดแล้วไงต่อฮะ ครับ เออ
เขาจะระดมทุนไปช่วยหมาช่วยแมว
แล้วตอนนี้ไอ้หมาไอ้แมวตรงนั้นช่วยได้หรือยัง
ช่วยได้ฮะก็คือนอกจากคนที่มาต่อยท้องนะฮะคือถ้าเขาชนะเราเขาเอาไปแสนหนึ่งแต่ถ้าเขาแพ้เนี่ยเขาก็บริจาค หนึ่งพัน บาทให้กับมูลนิธิที่ไหนในไทยก็ได้ไม่ต้องมาให้เราแค่นี้เลยฮะ
ครับ คือคือวันนี้มีใครจะพอจะช่วยรถถังรถถังไม่มีเงินสดนะตอนนี้ รถถังไม่พกเงินสดครับแค่พันเดียวเองมีมีมีใครที่จะช่วยรถถังไหมฮะหนึ่งพันบาทครับ เอาตรงจริงนะตรงนี้เราจะมอบให้จริงนะฮะมีไหมฮะ
ไม่ต้องมอบครับผมไปให้หมาที่วัดได้เลยครับ
อ่าพี่บอย พี่บอยนะครับหนึ่งพันบาทเสียงปรบมือคุณบอยท่าประจันด้วยมอบให้หมาแมวจริงๆนะครับคือเราทำคอนเทนต์อย่างเดียวไม่ได้เราจะโชว์อย่างเดียวไม่ได้เราต้องมอบให้จริงด้วยแต่ว่า รถถังต้องแพ้ใช่ไหมหรือยังไง
ใช่
รถถังต้องแพ้เพราะฉะนั้นรถรถถังก็ไม่เกรงท้องสิครับ
โอ้ไม่ได้ครับพี่เขามีรายการก็เดี๋ยวพี่เขาสามหมัดผมหมัดเดียวเบาๆดีกว่า
อ่า
แล้วก็แค่ช่วยอาหารหมาเฉยๆพี่เต็มร้อยได้เลย
โอเค โอเค ผมเชื่อในความเป็นมืออาชีพนะครับต้อง
ถามกูยังว่าหมัดหนึ่งกูจะไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยต้องต่อยจริงนะถังรถถังต้องต่อยจริงต่อยจริงต่อยหนักๆ ไม่เขาต่อยคืนเขาต่อยคืนแค่ทีเดียว
เบาๆหน่อยผมเบาๆหน่อย
เอาเถอะเมียไม่ว่าหรอกนะเมียไม่ว่าเมียกำลังท้องอยู่ใช่ไหมผู้ชายผู้หญิงเออผู้ชายเลยเมียไม่ว่าต่อยสามครั้งหนักๆเลย เอาเสียงปรบมือก่อนครับเสียงปรบมือดังๆครับ กำปั้นของแชมป์โลก วันแชมเปี้ยนชิพ น้ำหนัก น้ำหนักของกำปั้นแชมป์โลกจะหนักขนาดไหนนะครับสามครั้งครับ ครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สามสะเทือนยันนี่เลยอ่ะเฮ้ยบอกเลยอย่าเพิ่งลงไปเฮ้ย ไม่ใช่โดนต่อยก่อนสิอย่าเพิ่งลงเองจะบ้าเลยยังไม่โดนต่อยเลย เฮ้ย จริงๆแขกผู้มีเกียรติทุกท่านผมยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยรู้สึกสะเทือนเลยหมัดหนักมากรถถังหมัดหนักมากนะครับผมไม่รู้ว่าปีเตอร์เดนแมนเนี่ยไม่ใช่แชมป์โลกด้วยนะหมัดจะหนักขนาดไหนรถถังเล่าให้พี่ฟังด้วยนะ รถเล่าเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าหนักขนาดไหนครับ เอ้ยขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงเอา อีกนิดนึงเหรอ เออ เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องตามเลยน้องตามเลยเฮ้ยคนมาก่อนเฮ้ยคนนี้ก่อนใจเย็นใจเย็นอาทีเดียวทีเดียวไม่มีครั้งที่สองไม่มีครั้งที่สอง โอเคนะครับ เอาละครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยนะครับขอบคุณรถถังจิตเมืองนนท์แล้วก็ปีเตอร์เดนแมนที่ให้เกียรติแล้วก็เงิน หนึ่งพัน บาทนะครับมอบน้องหมาแมวนะครับขอบคุณมากครับปีเตอร์ไม่ใช่ โอ้เอา เอาไปให้เองด้วย อ่าเออเออมิสเตอร์ไปเก็บไว้หน่อยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ